สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า ที่จะพาทุกท่าน ไปสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับ และประสบการณ์สุดสะพรึงที่เกิดขึ้นจริง วันนี้ ผมมีเรื่องที่อยากจะมาแบ่งปัน เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่า ความจำเป็นในชีวิตคนเรา บางครั้ง มันก็พาเราไปพบเจอกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ จนเราอาจจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เงิน กับชีวิต อะไรสำคัญกว่ากัน เรื่องนี้ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์สุดหลอนจากอาชีพที่หลายคน ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าทำ นั่นก็คือ การรับจ้างเฝ้าศพ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่เราจะเรียกเขาว่านันนะครับ นัน ชายวัย สามสิบสอง ปี เป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาหางานทำในเมืองกรุง เขาเป็นคนตัวคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ ชีวิตของเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรแน่นอน ไม่ได้มีงานประจำที่มั่นคงเหมือนคนอื่นเขา นันจะรับงานทุกอย่างที่พอจะทำได้ ตั้งแต่งานกรรมกร ขนของแบกหาม หรือบางทีก็เป็นรปภชั่วคราวไปวันๆ วันไหนมีงานก็มีเงิน วันไหนไม่มีก็อด เป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรนแบบสุดๆ เพื่อให้ตัวเองมีลมหายใจอยู่ในเมืองใหญ่แห่งนี้ ย้อนกลับไปช่วงนั้น เป็นช่วงที่เศรษฐกิจในประเทศไม่ค่อยดีนัก หลายคนตกงาน หรือมีงานทำก็แทบจะเอาตัวไม่รอด นันเองก็เช่นกัน เขาเคยเล่าให้ผมฟังว่า เงินในกระเป๋ามันบางลงทุกวัน บางลงจนแทบจะมองเห็นก้นกระเป๋าแล้ว เขาต้องกินมาม่าประทังชีวิตไปวันๆ กินจนเบื่อจนเลี่ยน แต่ก็ยังต้องกินเพราะไม่มีทางเลือกอื่นเลย วันหนึ่ง เงินในกระเป๋าของเขาเหลือไม่ถึงร้อยบาท แถมค้างค่าเช่าห้องมาหลายวันแล้วด้วย เจ้าของห้องก็เริ่มทวงถามอย่างหนักหน่วงจนน่าอึดอัด นันนั่งถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วบ่นกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆว่า กูไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะ ข้าวยังจะไม่มีแดกแล้วมั้ง คำบ่นของนัน ไม่ใช่แค่คำบ่นลอยๆ แต่มันคือความจริงที่เจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญอยู่ทุกวัน ชีวิตที่สิ้นหวังของคนคนหนึ่งที่มองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย นันคิดแล้วคิดอีกว่า เขาควรจะกลับบ้านต่างจังหวัดดีไหม อย่างน้อย ที่บ้านก็ยังมีที่ซุกหัวนอน มีข้าวกิน แม้จะไม่หรูหรา แต่ก็ไม่ต้องทนลำบากแบบนี้ แต่เขาก็ยังใจแข็ง เพราะคิดว่าถ้ากลับไปตอนนี้ ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมา เขาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆนั่นก็คงจะเห็นถึงความลำบากและแววตาที่สิ้นหวังของเขา เพื่อนคนนั้นก็เลยนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ถ้ามึงไม่เลือกงาน กูมีงานที่น่าจะช่วยมึงได้ นันเงยหน้าขึ้นมองเพื่อนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และสงสัยในเวลาเดียวกัน งานอะไรวะ ถ้าทำได้กูทำหมดแหละ เพื่อนจึงอธิบายว่า ญาติกูทำงานอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ตอนนี้เขากำลังหาคนเฝ้าศพอยู่
คำว่าเฝ้าศพของเพื่อน มันทำให้หัวใจของนันกระตุกขึ้นมาทันที มันเป็นงานที่เขาไม่เคยนึกถึงเลยในชีวิต แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าทำด้วย แต่เพื่อนก็พูดต่อว่า ไม่ต้องคิดมาก งานนี้สบายมาก แค่นั่งเฝ้าศพ คืนละพันบาท ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้า แค่นั่งอยู่ในศาลาไม่ต้องทำอะไรเลย นั้นได้ยินคำว่าคืนละพัน แล้วเหมือนสายตาของเขาเป็นประกายขึ้นมาในทันที คืนละพัน นั่นหมายความว่าถ้าทำแค่สิบคืน เขาก็มีเงินหมื่นแล้ว เป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลสำหรับคนอย่างเขาที่ไม่มีอะไรเลยในตอนนั้น แม้จะมีความกลัวอยู่ในใจ แต่ด้วยความจำเป็นมันมากกว่าความกลัว นั้นลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยเงินที่มันดีเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เขาก็เลยตัดสินใจรับงานนี้ทันที โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้ จะพาเขาไปพบเจอกับเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล นันเล่าให้ผมฟังว่า วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในซอยลึกมากจริงๆ ทางเข้าค่อนข้างเปลี่ยว สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขา จนแสงไฟจากถนนส่องเข้าไปแทบไม่ถึง พอขับรถเข้าไปลึกๆ บรรยากาศก็เริ่มเงียบลงเรื่อยๆ จนได้ยินแต่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เมื่อไปถึงบริเวณวัดก็แทบไม่มีผู้คนเลย นันเดินตามญาติของเพื่อนเข้าไปในวัดอย่างเงียบๆ พวกเขาเดินผ่านเจดีย์และป่าช้าที่ถูกทิ้งร้างมานาน ก่อนจะมาถึงศาลาตั้งศพที่นันจะต้องเฝ้า ศาลาแห่งนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนใช้งานนัก ทำให้บรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุกกว่าปกติ ศาลาหลังนี้เป็นศาลาไม้เก่าๆ หลังคาเริ่มผุพัง โครงสร้างดูเก่าแก่ และมีร่องรอยของกาลเวลา ภายในศาลาค่อนข้างมืด มีแค่หลอดไฟหลอดเดียวห้อยลงมาจากเพดาน ส่องแสงสลัวสลัวลงมาบนโลงศพที่ตั้งอยู่ตรงกลางศาลาพอดี แสงไฟสีเหลืองนวลจากหลอดไฟเก่าๆ ทำให้เงาของทุกอย่างในศาลาดูบิดเบี้ยวและแปลกตา นันรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากโลงศพตรงหน้า ไม่ใช่แค่ความเย็นตามธรรมชาติ แต่มันเป็นความเย็นที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว นันมองสำรวจรอบๆศาลา มันเป็นห้องโถงโล่งๆ มีเก้าอี้ไม้เก่าๆวางเรียงรายอยู่สองสามตัว ดูแล้วไม่น่าจะมีใครมาใช้งานนานแล้ว ญาติของเพื่อนที่พามาอธิบายเพียงสั้นๆว่า ตามปกติก็จะมีญาติมาเฝ้าศพ แต่ญาติเขาอยู่ไม่ไหว เลยหาคนมาเฝ้าแทน คืนนี้ก็มีแค่คุณคนเดียว คำพูดนั้นทำให้นันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังอยู่แล้ว เขาต้องการความเป็นส่วนตัวในการทำงานนี้
เมื่อญาติของเพื่อนเดินจากไปแล้ว นันก็เหลืออยู่คนเดียวในศาลาท่ามกลางความเงียบงันที่น่ากลัว โลงศพที่ตั้งอยู่ตรงหน้า เป็นโลงศพไม้แกะสลักอย่างสวยงาม แต่ก็ดูเก่าแก่และขลัง นันนั่งลงบนเก้าอี้ที่วางอยู่ข้างๆโลงห่างกันไม่กี่เมตร แสงไฟสลัวสลัวทำให้เขามองเห็นรายละเอียดของโลงได้ไม่ชัดนัก แต่ก็พอจะเห็นได้ว่ามันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบฝังแน่นที่ดูคล้ายกับคราบน้ำตาแห้งๆ นันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากโลงศพนี้ มันเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความเศร้า ความเจ็บปวด และความแค้น เขาได้แต่สวดมนต์ในใจเพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี นาฬิกาบนโทรศัพท์มือถือของนันเริ่มเดินไปอย่างช้าๆ จากสามทุ่ม สี่ทุ่ม จนถึงห้าทุ่ม นันเริ่มรู้สึกง่วง เขาพยายามจะข่มตาให้หลับเพื่อพักผ่อน แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะความรู้สึกอึดอัดและหนาวเย็นที่แผ่ซ่านมาจากโลงศพนี้ทำให้เขาไม่สามารถหลับตาลงได้เลย เขาได้แต่จ้องมองโลงศพอยู่คนเดียวในความมืดมิด เขานึกถึงเงินค่าจ้างในเช้าวันพรุ่งนี้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีกำลังใจที่จะอดทนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ต่อไป นันเล่าว่าตอนนั้นในหัวของเขามีแต่ความคิดว่า ทนเอาหน่อย ทนเอาหน่อย พรุ่งนี้ก็ได้เงินแล้ว เขานั่งกอดอก พยายามทำให้ร่างกายอบอุ่น แต่ก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านตัวอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วความเงียบงันที่เขานั่งอยู่คนเดียวมานานนับชั่วโมง ก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงที่ทำให้หัวใจของเขากระตุกขึ้นมาในทันที นันเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่เขาพยายามข่มตาหลับไปได้เพียงชั่วครู่ ก็ต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นมาอีกครั้งด้วยเสียงแปลกๆ เสียงนั้นมันคือเสียงเคาะ ก๊อก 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 มันดังขึ้นจากโลงศพที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเขา นันชะงักค้างไปทันที ขนแขนของเขาลุกชันไปทั้งตัว เขาคิดว่าตัวเองคงจะหูแว่วไปเอง อาจจะเป็นเพราะความง่วงหรือความเครียดทำให้ประสาทหลอนไปชั่วขณะ นันได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า ไม่หรอก มันไม่มีอะไรหรอก คงเป็นแค่เสียงลมหรือเสียงสัตว์ที่ไหนสักแห่ง เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด เดินไปรอบๆโลงศพเพื่อสำรวจว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ เขาก้มลงดูที่พื้นก็ไม่พบอะไร นั่นพยายามส่องไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือไปรอบๆศาลาเพื่อหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า ความเงียบที่กลับมาปกคลุมอีกครั้งทำให้เขาใจชื้นขึ้นเล็กน้อย นันกลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมอีกครั้ง พยายามสงบสติอารมณ์ และบอกตัวเองว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว อดทนไว้ ทันใดนั้น เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเคาะเบาๆ แต่มันเป็นเสียงที่ดังชัดเจนและถี่ขึ้นกว่าเดิม ก๊อก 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 เหมือนกับมีใครบางคนกำลังพยายามอย่างหนักที่จะออกมาจากข้างในโลงศพ นันเริ่มหายใจถี่ขึ้น เหงื่อเริ่มซึมออกมาจากฝ่ามือ เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ เขาได้แต่จ้องมองไปที่โลงศพด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากภายใน ความรู้สึกหนาวหนาวเย็นเย็นๆที่เคยสัมผัสได้ในตอนแรก ตอนนี้มันเหมือนกำลังพุ่งเข้าสู่จิตใจของเขาอย่างจัง นันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตั้งใจจะโทรหาเพื่อน เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แล้วแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ก็ดับลงในทันที ทั้งๆที่เมื่อครู่ยังเต็มอยู่ นั่นยิ่งทำให้นันรู้สึกถึงความไม่ปกติมากขึ้นไปอีก ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่เหตุผล เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเล่นกับความรู้สึกของเขาอยู่ นันเล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในศาลานอกจากตัวเขาเอง และโลงศพตรงหน้า เขาค่อยๆหันหลังกลับไปอย่างช้าๆ แต่ก็ไม่พบอะไร นันจึงหันกลับมามองที่โลงศพอีกครั้ง และแล้วเขาก็เห็นบางอย่าง เป็นเหมือนเงาคนลางๆที่กำลังไหลผ่านผนังศาลาไปอย่างรวดเร็ว นันได้แต่จ้องมองไปที่เงาที่หายไปอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ขาของเขาแข็งทื่อไปหมด เขาได้แต่สวดมนต์ในใจอย่างรัวๆ แต่แล้วสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดก็เกิดขึ้น เสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่ชัดเจนดังขึ้นข้างหูของเขา อยู่เป็นเพื่อนหน่อย หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง มันไม่ใช่เสียงที่เขาจินตนาการไปเอง แต่มันเป็นเสียงจริง นันเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นสมองของเขาขาวโพลนไปหมด เขาไม่สามารถคิดอะไรได้เลย นอกจากความหวาดกลัวที่เข้าครอบงำ เขาได้แต่มองไปยังโลงศพที่ตั้งอยู่ตรงหน้า และแล้ว เขาก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นสิ่งที่ทำให้เขาหัวใจแทบหยุดเต้น บนฝาโลงศพ ค่อยๆมีมือคน ปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ มันเป็นมือที่ดูเต็มไปด้วยบาดแผล ไม่ได้เป็นรูปร่างที่ชัดเจน แต่มันกำลังคลานช้าๆ ลงมาจากฝาโลง นันพยายามจะส่งเสียงกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอ เขาจ้องมองเงาที่กำลังเคลื่อนไหวบนโลงศพ ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และในขณะที่เขากำลังมองเงาบนฝาโลง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นไม่ได้กระซิบข้างหู แต่มันเหมือนกับดังมาจากข้างในโลง
มาอยู่เป็นเพื่อนกันสิ มาอยู่ด้วยกันตลอดไป นันได้ยินเสียงนั้นชัดเจนครับ มันไม่ใช่เสียงที่แผ่วเบาเหมือนครั้งแรก แต่มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโหยหวน เสียงนั้นมันเหมือนกำลังเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปอยู่ข้างในโลงศพนั้นด้วยกัน ความหวาดกลัวที่เคยอยู่ในใจของนัน ตอนนี้มันทะลุขีดจำกัดไปแล้ว เขาไม่สนใจแล้วว่าเงินค่าจ้างจะเป็นเท่าไหร่ เขาไม่สนใจแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาอะไรกิน สิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้ คือการหนี หนีให้พ้นจากสถานที่แห่งนี้ และจากศพในโลงตรงหน้า นันรวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขากระโดดลุกขึ้นยืน แล้ววิ่งหนีออกจากศาลาตั้งศพไปในทันที เขาไม่สนใจแล้วว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน เขาวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งฝ่าความมืดมิดในยามวิกาล แล้ววิ่งผ่านป่าช้าที่น่ากลัว โดยที่ไม่ได้หันกลับไปมองข้างหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทิ้งให้ศพในโลง ต้องอยู่ตามลำพัง นันเล่าว่าในขณะที่เขาวิ่งหนี เขายังคงได้ยินเสียงเรียกแผ่วเบาตามมาอยู่ตลอดทาง เป็นเสียงเรียกที่ดังอยู่ในหัวเหมือนเสียงนั้นอยู่ข้างหลังเขาจริงๆ เขาวิ่งไปจนถึงบริเวณหน้าวัดที่มีแสงไฟส่องถึง เมื่อเขารู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว เขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยและกลัวที่สะสมมาทั้งคืน นันใช้เวลาอยู่นานกว่าจะสงบสติอารมณ์ และตัดสินใจโทรหาเพื่อนให้มารับ และหลังจากที่เพื่อนของเขามารับ นันก็ได้รู้ความจริงที่ทำให้เขายิ่งกว่าต้องตกใจ ความจริงเกี่ยวกับศพในโลงที่เขาเฝ้ามาตลอดทั้งคืน นันเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่เขาโทรหาเพื่อน และเพื่อนก็มารับเขาที่หน้าวัดด้วยความตกใจ เพื่อนได้พาเขาไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านพัก และเมื่อนันเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอมาให้เพื่อนฟัง เพื่อนของเขาก็นิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจและพูดออกมาว่า จริงๆแล้ว ศพที่มึงเฝ้าเมื่อคืน ไม่ใช่ศพธรรมดาคำพูดของเพื่อนทำให้นันรู้สึกประหลาดใจและหวาดกลัวไปในเวลาเดียวกัน เพื่อนของนันเล่าต่อว่า ศพนั้นเป็นศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่เธอไม่มีญาติพี่น้องเหลืออยู่แล้วทำให้ไม่มีใครมาจัดงานศพให้เธออย่างเป็นทางการ และไม่มีใครมาเฝ้าศพให้เหมือนคนปกติทั่วไป ศพของเธอจึงต้องถูกตั้งไว้ที่วัดแห่งนี้เพียงลำพัง
ปกติแล้วจะมีสัปเหร่อคอยมาแวะดูและดูแลให้เป็นครั้งคราว แต่บังเอิญเมื่อสามวันก่อน สัปเหร่อคนนั้นมีธุระด่วนที่ต่างจังหวัด เลยกลับบ้านไป ทำให้ไม่มีใครมาดูแลศพนี้เลย คำพูดของเพื่อนทำให้นันรู้สึกถึงความไม่ปกติมากขึ้นไปอีก เขาได้ยินดังนั้นถึงกับต้องตกใจและถามกลับไปว่า และทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะ เพื่อนของนั้นได้แต่ตอบกลับมาว่า กูไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะมีอยู่จริง กูขอโทษนะนัน นันนั่งฟังเรื่องราวที่เพื่อนเล่าให้ฟังด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตกใจ หวาดกลัว และโกรธเพื่อนที่ไม่ได้บอกความจริงตั้งแต่แรก แต่ก็เข้าใจว่าเพื่อนของเขาก็คงไม่คิดว่าเขาจะเจอเรื่องแบบนี้จริงๆ นันได้แต่คิดในใจว่าเขาโชคดีแค่ไหนแล้วที่หนีออกมาได้ทัน ก่อนที่จะถูกเชิญชวนให้ไปอยู่เป็นเพื่อนในโลงศพนั้น แค่นึกภาพเขาก็หลอนแล้ว หลังจากคืนนั้น นันไม่รับงานเฝ้าศพอีกเลย แม้ว่าจะมีคนเสนอเงินที่สูงกว่าเดิมให้ก็ตาม เขายอมกลับไปทำงานแบกหามและรับจ้างทั่วไปเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของชีวิต บางครั้งเงินจำนวนมากที่ได้มาง่ายๆอาจจะต้องแลกกับบางสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น เรื่องราวของนันจบลงแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ฟัง ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดว่า ถ้าท่านต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ท่านจะเลือกเงินจำนวนมหาศาล หรือจะเลือกที่จะวิ่งหนีจากความตายที่มองไม่เห็นครับสำหรับเรื่องเล่าในตอนนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ก่อนจากกัน ถ้าหากคุณชอบฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้เราหาเรื่องหลอนๆแบบนี้ มาเล่าให้ทุกท่าน ฟังกันอีก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ